การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของวงการอุตสาหกรรมกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง นับตั้งแต่การกำเนิดขึ้นของเครื่องจักรไอน้ำในศตวรรษที่ 18 หรือราวในปี 1784 ที่โลกได้รู้จักคำว่าอุตสาหกรรม เกิดขบวนรถไฟที่ใช้เครื่องจักรไอน้ำในการคมนาคมและขนส่ง กระตุ้นการบริโภคใช้สินค้าอุตสาหกรรม และนำไปสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 2 ราวปี 1870 เมื่อมีการพัฒนาเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และเข้าสู่ระบบการผลิตแบบโรงงาน เพื่อให้ได้สินค้าครั้งละมากๆ มีคุณภาพที่ทัดเทียมกับงานหัตถกรรม ราคาย่อมเยา ทุกคนเข้าถึงสินค้าอุตสาหกรรมได้ จนเกิดเป็นกระแสบริโภคนิยมไปทั่วโลก เมื่ออิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ IT ได้รับการพัฒนา จึงถูกนำมาใช้ปรับปรุงกระบวนการผลิต และระบบบริหารจัดการด้านคุณภาพ ซึ่งนำไปสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 3 ที่เกิดขึ้นในปี 1969 เป็นยุคที่ระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ ช่วยให้การผลิตรวดเร็ว และละเอียดแม่นยำขึ้นมาก เป็น Mass Production แต่ทั้งหมดยังต้องได้รับการบริหารจัดการแบบรวมศูนย์จากหน่วยควบคุมกลาง หรือ Centralization ปลายศตวรรษนี้ทั่วโลกกำลังจะก้าวเข้าสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมยุค 4.0 ที่นำเทคโนโลยีเครือข่ายดิจิทัลมาบูรณาการในทุกหน่วยของระบบการผลิต ตั้งแต่วัตถุดิบ เครื่องจักร เครื่องมืออุปกรณ์ ระบบอัตโนมัติ ซอฟต์แวร์การผลิต รวมถึงหุ่นยนต์ที่จะถูกติดตั้งระบบเครือข่ายให้สื่อสารและแลกเปลี่ยนข้อมูลจำนวนมหาศาล หรือ Big Data ซึ่งกันและกันอย่างอิสระแบบไร้สาย ภายใต้ระบบ Internet of Things หรือ IoT เพื่อให้สามารถติดต่อกันได้แบบ Real Time อุตสาหกรรมยุคใหม่นี้เปลี่ยนแปลงจากระบบเดิมมาเป็นระบบ Decentralization ที่แต่ละหน่วยของระบบการผลิต สามารถรับรู้ วิเคราะห์ เพิ่มประสิทธิภาพ และกำหนดรูปแบบได้ด้วยตัวเอง สามารถผลิตสินค้าตามคำสั่ง ภายใต้เงื่อนไขหรือปัจจัยต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็น เรื่องเวลา ต้นทุนการผลิต ค่าขนส่ง การรักษาความปลอดภัย และความน่าเชื่อถือ จึงถือเป็นระบบการผลิตที่ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าที่สุด อันจะนำไปสู่รูปแบบโรงงานอัจฉริยะ หรือ smart factory ได้อย่างเต็มตัว ซึ่งข้อได้เปรียบของการผลิตในอุตสาหกรรมยุคใหม่นี้ ไม่ได้จำกัดแต่เพียง Mass Production แต่ยังสามารถตอบสนองความต้องการที่ไม่จำกัด เพราะหากต้องการงานที่แตกต่างเพียงหนึ่งชิ้น หรือ One-off Production ก็สามารถสั่งการและไม่ทำให้ประสิทธิภาพการผลิตงานจำนวนมากในส่วนอื่นลดลงเลยแม้แต่น้อย จุดเด่นยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ เพราะเจ้าเครื่องจักรกลทุกๆ เครื่องนั้นฉลาดมากขึ้น ที่ว่าฉลาดนั่นก็เพราะสามารถเช็คสุขภาพการทำงานของตัวเองได้ ด้วยอุปกรณ์ตรวจจับการสั่นสะเทือน เพื่อตรวจสอบการทำงานของลูกปืน และมีอินฟราเรดช่วยตรวจวัดระดับความร้อนของชิ้นส่วนเครื่องจักรที่มีการหมุน จากนั้นเมื่อวิเคราะห์ข้อมูลจากอุปกรณ์ตรวจจับว่ามีสิ่งผิดปกติแล้ว ก็จะช่วยปรับแผนการบำรุงรักษาได้ทันที ผลดีที่ได้คือ ช่วยเพิ่มจำนวนชั่วโมงการทำงานของเครื่องจักร และลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาได้อย่างมหาศาล ตราบใดที่ประเทศไทยยังต้องพึ่งพาอุตสาหกรรมการผลิตเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องพัฒนาเทคโนโลยีและบุคลากร เพื่อรองรับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ ซึ่งสถาบันไทยเยอรมันเป็นองค์กรหนึ่งที่เข้าใจธรรมชาติของระบบอุตสาหกรรมได้เป็นอย่างดี โดยมีผู้เชี่ยวชาญพิเศษอย่างครบวงจร ทั้ง robot Automation System Digital Manufacturing และเทคโนโลยี 4.0 อื่น ๆ ที่พร้อมจะนำพาอุตสาหกรรมไทย ก้าวไปสู่อุตสาหกรรมยุค 4.0 นี้ได้อย่างเต็มตัว และดำรงรักษาสถานภาพการเป็นประเทศผู้ผลิตที่สำคัญที่สุดของภูมิภาค และของโลกไว้ได้อย่างเต็มภาคภูมิ